สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่จิ๋วไปเจอ เปี๊ยะโมจิรสรินนะคะทุกคน เราจะลองมาชิมกันนะคะ ว่ามันสิแซ่บสมคำล่ำลือบ่นะคะ เปี๊ยะโมจิของนะนุ่น ของชาเน่นะนุ่นนะคะ นี่ค่ะ เปี๊ยะรสรินนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งชาโค ไส้ช็อกโกแลตฝอยทองดูไบนะคะทุกคน แม่จิ๋วซื้อมาก้อนละ 195 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะทุกคน ว่ามันจะแซ่บบอหรือว่าอร่อยไหมนะคะ จะแซ่บไหมนะคะ นี่นะคะ เปิดออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาลองซิมกันเลยเนาะ ว่ามันสิแซ่บสมคำล่ำลือบอนะคะ แม่จิ๋วซื้อมาจากยูดีทาวน์เนาะจ้ะเนาะ ปกติเขาก็มีหลายไส้เนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้มันเหลือแค่แป้งชาโค ไส้ช็อกโกแลตฝอยทองดูไบนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองซิมกันเลย ปกติก็เวฟนะคะ ผู้ใดมักกินร้อนๆก็เวฟได้เนาะ นี่ทุกคนดูดูดูทุกคน โอ้โห นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ว้าว เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ ว่ามันสิแซ่บสมคำล่ำลือบอเนาะจ้ะ หนึบหนึบ อร่อยค่ะทุกคน แซ่บแซ่บแซ่บจ้า แซ่บสมคำล่ำลือค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้าเราจะไปกินอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ นั่นแหละจ้ะ นี่ อื้อหือ อร่อยค่ะทุกคน สมคำล่ำลือจ้า